สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ พบกับช่องไทยท่ากระทุ่มมุมุมิมินะครับ วันนี้เรามาปฏิบัติภารกิจกันนะครับ ก็คือ นี่นะครับ วันนี้จะมาให้ปุ๋ยกับข้าวนะครับ ต้นข้าวของเรานะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกมานิดนึงก็พอได้ฉีดปุ๋ยเพิ่มสารอาหารให้แก่ข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกก็เอาปุ๋ยนะครับ ใส่ในถังนะครับ นี่นะครับปุ๋ยใส่ปุ๋ยผงนะครับก็ใส่ประมาณสามช้อนเล็กๆนี่นะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่นะครับ หลังจากน้ำใส่เสร็จนะครับ ก็ปิดฝาละสิปิดฝานะครับ ปิดฝาปิดฝาแล้วก็เตรียมตัวไปลุยไป